สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีครับพี่แบงค์
อ่าวันนี้จะมีรีวิวหุ้นปันผลที่น่าสนใจก็คือตัว STGT ค่ะ ทำถุงมือยางค่ะ ก็ใช้ในหลาย ๆ อุตสาหกรรมเลยค่ะ ยิ่งเฉพาะช่วงโควิดนี้ ยิ่งความจำเป็นในการใช้ก็มีมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทางการแพทย์เนี้ยค่ะ ทางอาหารอุตสาหกรรมต่าง ๆ ใช้ในชีวิตประจำวันด้วยก็ได้อ่าค่ะ product เขาก็มีแบบถุงมือยางธรรมชาติที่มีทั้งแบบมีแป้งแล้วก็ไม่มีแป้ง แล้วก็ถุงมือยางสังเคราะห์แล้วก็ถุงมือยางทางการแพทย์ค่ะ ทีนี้เราเข้ามาดูบทวิเคราะห์ที่โบรกเกอร์เขาให้ไว้ก็เข้าไปคุยได้ใน Settrade เหมือนเดิมเลยนะคะอ่ามาดูภาพแรกกันเลยดีกว่าก็คือเป็นตัวกำไรรายไตรมาสที่ STGT ทำได้ ก็จะเห็นว่าจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะคะ ในทุกๆไตรมาสเลยจ้ะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่างบเขาดีขึ้นค่ะ อันนี้เรามาดูโครงสร้างรายได้ของ STGT กันบ้าง ก็มีสัดส่วนนะคะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นถุงมือยางไนไตรนะคะ แล้วก็มีถุงมือยางที่เป็นแบบว่ามีแป้งประมาณ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ถุงมือยางแบบไม่มีแป้ง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อไปไปดูสมมติฐานค่ะ forecast ราคาขายของถุงมือยาง STGT ตัวนี้ค่ะ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ก็แนวโน้มราคาขายมันค่อนข้างแบบออกแนวค่อยๆลดลงมาจากประมาณเอ่อสองบาทนะคะ ก็ลงมาประมาณบาทห้าสิบ บาทยี่สิบตังค์ มาดูที่ความเสี่ยงกันโบรกเกอร์เจ้านี้เขาก็ให้ดูที่สรุปง่ายๆสั้นๆ คือหนึ่งคือราคาขายของถุงมือยางค่ะ ก็คือที่เราดูสมมติฐานราคาเมื่อกี้ไป แล้วก็ดูที่ค่าเงินบาทด้วยต่อดอลลาร์ค่ะ ก็คือช่วงที่บาทอ่อนนะคะอ่าฮะถ้าถ้าสมมุติบาทอ่อนก็คือกำไรจะมาก แล้วตอนนี้ค่าเงินบาทบ้านเราก็อ่อนค่าลงด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นแนวโน้มกำไรก็มีโอกาสที่จะมากขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของต้นทุนวัตถุดิบก็คือไอตัววัตถุดิบน้ำยางนี่ค่ะ ค่ะ ก็ถ้ามันมีความผันผวนก็อาจจะทำให้กดดันกำไรของเขาได้ แต่ว่าตัวนี้เขาก็มีตัวแม่ที่ support ให้อยู่ก็คือ เอส ที เอ อันนี้เป็นเงินปันผลที่ STGT ได้อ่า เอ็กซ์ ดี ไปแล้วนะคะ ก็คือมีมีปันผลไปแล้ว ปีนี้นะคะ ตอนนี้อัปเดตก็คือให้มาแล้ว สามบาทห้าสิบ ตังค์ค่ะ เป็นปันผลครึ่งปีแรกเลย จ่ายสองครั้งไปแล้วนะคะ ค่ะ ครึ่งปีหลังก็คาดว่าจะได้อยู่ที่ประมาณ สามบาทค่ะ
ถ้าเราซื้อที่ สี่สิบเอ็ด บาทเนาะปันผลจะได้ประมาณโหเยอะนะสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะ
อันนี้คือทั้งปีนะคะเราก็มาดู
ที่ปัญหาคือปีต่อไปกำไรคงไม่ได้เท่านี้แล้วนะคงปันผลคงจะลดลงนะ
ค่ะสำหรับปี หกสี่ นี้คาดว่ากำไรจะดีขึ้น ส่วนปี หกห้า เนี่ยเขามองว่าราคาขายเนี่ยมีโอกาสที่จะลดลงค่ะ
อืม
แล้วก็มีซัพ supply ก็คืออ่าการผลิตถุงมือยางนี่ก็จะมีเพิ่มขึ้นจากทั่วโลก
อืม
แต่ช่วงนี้มันยังมีคิดว่าคือพี่เปียกมองว่าโควิดมันจะยังจบง่ายไหมคะช่วงนี้
ไม่จบง่ายอยู่แล้วไม่จบง่ายถุงมือใช้ตลอดนั่นแหละ
คาดการณ์ปีหน้าเราก็เข้าไปดูที่ Consensus ได้เลยนะคะ ก็คาดการณ์ หกจุดห้า บาทค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาน่าจะจ่ายได้สักสามบาทถึงสามบาทห้าสิบนะพี่แบงค์นะ
ก็ประมาณ สาม บาทค่ะ
อืม ถ้าสามบาทในราคาสี่สิบเอ็ดบาทก็ยังแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ก็ยังน่าสนใจอยู่ดีนะผมว่านะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะน่าสนใจในการรับปันผลค่ะ
รับตรงไหนดี
สี่สิบ สี่สิบเอ็ด บาทเก็บได้เลยค่ะ สรุป STGT ซื้อเพื่อรับปันผลได้ค่ะ สี่สิบ
ที่
สี่สิบเอ็ด เก็บได้เลยค่ะ
ครับ ครับผมสนใจหุ้นปันผล
ต่อแบงค์ได้เลยนะคะ ชาลินีค่ะ โดยการสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ ค่ะ หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ มาได้เลยนะคะ ชาลาแบงค์ค่ะ หรือถ้าอยากคุยกันก็ติดต่อ ศูนย์ แปด สอง หก ห้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก ค่ะ ถึงผู้ประกอบการนะคะว่าถึงแม้ว่าพรุ่งนี้หรืออีก สามสิบ วันเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่วันของคุณ แต่ว่ามันต้องมีสักวันหนึ่งใน สามร้อยหกสิบห้า วันที่มันจะเป็นวันของคุณได้ค่ะ
ขอให้โชคดี